ครับวันนี้จะมา สาธิตนะครับการวัดตัวอย่างนะครับที่เป็นลักษณะน้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วก็ น้ำตาลทรายขาวนะครับแล้วก็น้ำเชื่อมนะครับ ตอนนี้เราจะใช้เครื่องวัดสีนะครับ ยี่ห้อ HunterLab นะครับรุ่น UltraScan VIS นะครับ ใช้ร่วมกับโปรแกรม EasyMat คิว ซี นะครับลำดับแรกคือ เราต้องไปทำการ Standardize นะครับของตัวเครื่องวัดสีก่อนนะครับ ในส่วนนี้ผมจะวัดเป็นลักษณะของ Specular Include นะครับ ลำดับแรกต้อง Standardize ก่อนนะครับ เลือกโหมดแล้วก็ทำการ Standardize ใช้แผ่นดำนะครับ ไว้แท็บ แล้วกด next ครับ ครับต่อไปเป็นแผ่นขาวครับ ไว้ทาย แล้วจากนั้นครับกด finish ครับแล้วก็กดโอเคครับ ต่อไปเราจะใช้ holder สำหรับวาง เซลล์นะครับในการวัดตัวอย่างของน้ำตาลนะครับตัวนี้ ที่การใส่นะครับ แล้วก็หมุนครับ แน่นพอสมควรนิดนึงครับ ต่อไปนะครับก็เราจะทำการนะครับ เตรียม ตัวอย่างนะครับใส่ตัวเซลล์ขนาด ห้าสิบ มิลนะครับตัวนี้ ทำการเซลล์ไปวางที่ตัว pot นะครับ ใช้ในส่วนของตัว cover นะครับ ปิด นะครับในการบล็อกแสงนะครับ วิธีใส่ที่ถูกต้องนะครับในส่วนนี้จะไม่มีที่ส่วนที่เกินออกมานะครับจะขนานกันพอดีนะครับในส่วนนี้ต่อไปครับจะดูในส่วนของโปรแกรม EasyMat คิว ซี นะครับนะครับในส่วนนี้นะครับผมจะวัดเป็น ตัว Standard ก่อนนะครับโดยเรากดที่ปุ่มตัวนี้นะครับ นะครับต่อไปผมจะวัดเป็น sample นะครับ ทำการเปรียบเทียบอีกหนึ่งทีนะครับ โอเค ในส่วนของ น้ำตาลทรายแดงนะครับในส่วนตัวนี้นะครับในส่วนนี้ผมจะอ่านเป็น standard นะครับแล้วก็ทำการ ติ๊ก average นะครับ ในส่วนนี้ผมเซตอ่าน average ไว้จำนวนสามครั้งนะครับต่อไปเราจะอ่านเป็น read standard นะครับอันนี้ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวินะครับแล้วก็กด read ครั้งที่สองครับ ครับในส่วนของการอ่านตัวอย่าง sample นะครับให้ทิ้งระยะห่างประมาณ เจ็ดถึงสิบ วินะครับต่อไปแล้วก็กด read นะครับก็ต่อไปจะเป็นการตั้งชื่อนะครับอันนี้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นค่า Standard นะครับ ต่อไปผมจะวัดเป็น ค่า Sample นะครับ ครับแล้วก็ทิ้งระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ วินะครับ ต่อไปก็กด read เป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วกด Average ครับ นะครับ ค่าระหว่าง Standard แล้วก็ Sample นะครับทำการเปรียบเทียบกันนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างเดียวกันนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการอ่านตัวอย่างนะครับ ที่เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ เคาะประมาณสามครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปจะเป็นการอ่านตัวอย่างนะครับ ที่เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ เราจะอ่านเป็น standard นะครับ แล้วก็ทำการเฉลี่ยสามครั้งนะครับ จากครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สองและครั้งที่สามนะครับ ควรเว้น เวลาในการกด read ตัวอย่างนะครับ สักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วินะครับ แล้วก็กด average ครับ ต่อไปนะครับ เราจะอ่านเป็น read sample นะครับ แล้วกด average ครับ ค่าที่ได้ของน้ำตาลทรายขาวนะครับ ระหว่าง standard แล้วก็ตัว sample นะครับทำการนำตัวอย่างออกนะครับ ครับต่อไปเราจะทำการนะครับวัดตัวอย่าง ลักษณะที่เป็น อของเหลวนะครับ ซึ่งเป็น น้ำตาลไซรัปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการ อ่านตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัว เซลล์ห้าสิบมิลนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัว black card นะครับ แล้วก็ น้ำกลั่นครับ ที่อุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลไซรัปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องวัดสีนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว holder สำหรับวาง ลักษณะของ เซลล์ตัวนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ Standardize ตัวเครื่องวัดสีนะครับ ในโหมด Total Transmission นะครับ หรือ T-Tran นะครับ ในการวัดตัวอย่างคือเราต้องใช้ port Standard นะครับ ที่เป็นลักษณะ หนึ่งนิ้ว นะครับ จากนั้นนะครับกด Standard นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะใช้ตัวไว้ทายนะครับ ทำการ บล็อกด้านหน้าของตัว port standard ไว้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ตัว black card ตัวนี้นะครับ ทำการนะครับ ปิด port sphere ด้านในนะครับตัวนี้ ข้อควรระวังนะครับในส่วนนี้นะครับ ห้ามทำการปิดเกินมาเลยฝั่งตัว Windows ส่วนนี้นะครับ ให้บล็อกลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ปิดฝาครับเลื่อนฝา แล้วก็กด next ครับ ครับต่อไปนะครับลักษณะตัวอย่างที่เป็นของเหลวนะครับ ในการ Standardize Mode TTRAN นะครับเราจะใช้ cell blank นะครับร่วมกับน้ำกลั่นนะครับ นะครับแล้วก็ทำการวางนะครับให้ชิด port หลัง sphere นะครับ แล้วก็กด next ครับ นะครับต่อไปเราจะทำการวัดลักษณะ cell blank นะครับ ครับในส่วนของหลังจากเราอ่าน cell blank นะครับในส่วนของแกน L นะครับ ในส่วนนี้ ต้องให้ค่าที่ได้เนี่ยเข้าใกล้หนึ่งร้อยนะครับบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับส่วน A star นะครับเข้าใกล้ศูนย์นะครับบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ B นะครับ ให้เข้าใกล้ศูนย์บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนกันนะครับนะครับวิธีการเตรียมตัวอย่างนะครับ ใส่ตัวเซลล์ห้าสิบนะครับ ก็ตอนทำการใส่ตัวอย่างที่เซลล์ห้าสิบนะครับ ค่อยๆนะครับทำการเติมตัวอย่างเข้าไปนะครับ เพื่อ ไม่ให้ตัวอย่างมีการเกิดลักษณะที่เป็นฟองนะครับ วางไว้ที่ port นะครับ ในส่วนนี้เราจะใช้เป็นโหมด TTRAN นะครับฝั่งตัวอย่างนะครับ จะทำการ ปิดด้านหลัง sphere พอดีนะครับในส่วนนี้ แล้วก็นะครับ ปิดนะครับต่อไปเราจะทำการอ่านเป็น Read Standard นะครับในโหมด Total Transmission นะครับก็จะทำการอ่านตัวอย่าง เป็นตัวอย่าง Sample นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าตัวอย่างที่เราวัด จากโหมด transmission นะครับ ตัวอย่างเป็นตัวน้ำตาลไซรัปนะครับ ลักษณะเป็นของเหลวนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการนำตัวอย่าง ออกจากพอร์ตนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถ ทำการ ยกออกมาได้เลยนะครับ นี่จะเป็นลักษณะของตัวอย่างที่เป็นของเหลวนะครับ